สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ โอ้ยครับพี่น้อง ดราม่าบ่หยุดบ่หย่อน บ่แล้วบ่เลิกครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ คนสนิทของบอสบิ๊กนะครับ หรือว่าพี่หนุ่มนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ออกมาแฉว่า มีคนคนหนึ่งนะครับ ขี้ฟ้องครับพี่น้อง เรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องบ่เป็นเรื่องนะครับ ก็แอบไปฟ้องนะครับพี่น้องนะครับ แอบไปส่อนะครับ อ้าว เกิดหยังขึ้นบัดนี้พี่น้องนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เฝ้าเหมือนเด็กเลี้ยงแกะนะครับ เด็กเลี้ยงแกะ อ้าว พี่น้อง เกิดหยังขึ้นบัดนี้ ลาวออกมาแฉไปซี้นะครับ เบื้องลึกเบื้องหลังนี่ บ่เห็นกับโตนี่บ่รู้ซั่นพี่น้องนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี่ก็ขอย้ายโรงเรียนนะครับ ย้ายโรงเรียน สิไปเรียนโรงเรียนเดียวกับน้องซีแกมซั่นพี่น้องนะครับ ก็คือข้อต่อนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ทั้งที่ทุกคนนี่ได้เห็นได้ทราบกันนะครับ ข้อต่อเกิดหยังขึ้นอีกแล้วครับ ทุกท่านนะครับ โอ้ย พี่หนุ่มก็ออกมาพูดหลายอย่างหลายแนวครับ แต่ว่าหนุ่มอ๋องก็สรุปสั้นๆก็คือ ถ้ามีไผไปว่าน้อง ไปตำหนิ ไปบอกไปเตือนเนี่ย น้องคนนี้นี่สิแอบนะครับ ไปบอกแม่ฮักทันทีครับพี่น้องนะครับ พี่หนุ่มลาวก็บอกมาแบบซี้นะครับ แอบไปส่อว่าผู้นั่นนี่ว่าให้หล้า ผู้นี่เฮ็ดแบบซี้ให้หล้า ผู้นั่นนี่ทำแบบนี้กับหล้า ประมาณนี้ซั่นพี่น้องนะครับ พี่หนุ่มลาวก็พูดแบบซี้นะครับ พี่น้อง หลายคนหลายท่านก็ได้ฟังกันแล้วนะครับ ทุกท่านฟังแล้วรู้สึกแบบใดครับ แล้วก็หลังบ้านนี่มีเรื่องราวเยอะกว่านี้ซั่นพี่น้องลาวว่านะครับ แต่ว่าบ่ได้เป็นข่าว บ่ได้โพสต์ บ่ได้เว้าให้ FC ทั่วประเทศฟังเฉยๆนะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ปานนั่นติครับพี่น้องนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ จากลาวโพสต์ไปแบบซี้ก็มี FC มาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายครับ บางคนก็บอกว่าเอาออกไปโลด บางท่านก็บอกว่าพังเพราะบ้านฮักอวยไม่มีเหตุผลซั่นพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเมื่อก่อนก็สงสารน้องนะ และอยากให้ทุกๆคนให้โอกาสน้อง แต่ตอนนี้ขอบอกเลยว่าให้รีบหนีไปซั่นพี่น้องนะครับ แล้วครับพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใด ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผม หนุ่มอ๋องได้เอาข่าวสารมาฝากครับ อย่าดราม่าเด้อพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวจะเอามาบอกมาเล่าอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ